สวัสดี อ่า น่ารักมากขึ้นนะครับ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ยินดีต้อนรับ นักเรียนระดับชั้น ม สี่ ทุกคนนะครับ น่าจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหนห้องห้องห้องที่แปดยกมือ ยกมือสูงๆลูก อ๋อมีแค่นี้เอง ส่วนอื่นๆไปไหน โรงเรียนจะต้องซ่อมเสริมอีกไหมเนี่ยใครที่ไม่มาเนี่ยต้องซ่อมเสริมอีกไหมดีไหมเรียน ดีเนาะ เนี่ยดูมือหน่อย อ๋อ เกินเกินหนึ่งอ่ะมือลงลูกนะก็ ก็ขอต้อนรับนะครับขอต้อนรับนักเรียนจาก ภาคบังคับจากที่อื่นนะครับที่จบภาคบังคับจากที่อื่นมาเรียนที่ ภัทรบพิตรมาเรียน เป็นลูก เทาเหลืองนะครับส่วนนักเรียนเก่าที่นี่นะครับที่จบระดับชั้นม สาม ขึ้นมา ระดับชั้นม สี่ ก็คงจะคุ้นเคยในบรรยากาศ นะครับและกิจกรรมนะครับวันนี้ พอดีใจครับ ที่พวกเรารับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเอง นะครับหลังจากที่เราจบการศึกษาภาคบังคับนะคือระดับม สาม เนี่ย นะไม่เพียงพอครับนักเรียนครับไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิต ต่อการอยู่ในสังคม นะครับดังนั้นก็ฝากพวกเราได้ ทำกิจกรรมอย่างเต็มที่ และฝ่ายบริหารโรงเรียนก็จะช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็จะอยู่กับพวกเราอยู่ตรงนี้ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับนักเรียนครับ คนที่รายงานตัวแล้ว นะครับคนที่มารายงานตัวแล้ว ตอนนี้เป็นนักเรียนโรงเรียนภัทรบพิตรแล้ว นะครับลูกๆที่มาจาก ด้านนอกมาจากโรงเรียนอื่นที่มามาเรียนใหม่ เป็นนักเรียนม.ปลายที่นี่ก็ ก็จะ ชี้แจงให้ผู้ปกครองรับทราบว่า เรื่องของการเก็บเงินบำรุงการศึกษาเนี่ยเราจะมาใช้จ่าย นะครับในการดูแลลูกจ้างที่จะ ดูแลสวัสดิการต่างๆของพวกเรามีห้องเรียนที่สะอาดมีพื้นที่ที่สะอาดห้องน้ำที่สะอาดไว้รองรับพวกเรา เวลาจัดกิจกรรม คณะลูกจ้างก็จะมาดูแลพื้นที่เตรียมความพร้อมให้กับพวกเราแล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับส่วนอื่นที่ พวกเราทำกิจกรรมก็จะไป support ไปดูแลไปเพิ่มเติม
ครูที่ปรึกษานะคะไล่ตั้งแต่สี่ทับหนึ่งค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะครูชื่อรัตนันยาจันทรสารวงศ์ค่ะเป็นที่ปรึกษาม สี่ทับหนึ่งค่ะ
สี่ทับหนึ่งมีคุณครูที่ปรึกษาสองท่านด้วยกันนะคะ ก็คือ คุณครูเอ๋ครูรัตนตยานะคะ อีกท่านหนึ่งคุณครูปัญญาเอิบอิ่มนะคะ วันนี้ท่านยังน่าจะติดภารกิจค่ะ ต่อไปสี่ทับสองค่ะ คุณครูขยับนิดนึงค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูกันนิกาแต้มฤทธิ์นะคะ ที่ปรึกษาม สี่ทับสองนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไพวันพรหมาลุนนะคะ ที่ปรึกษาชั้นม สี่ทับสองนะคะ
สี่ทับสองมีสองท่านนะคะ ทุกห้องจะมีที่ปรึกษาสองท่าน แต่จะมีบางห้องที่มีท่านเดียวนะคะ คุณครูสามารถพูดคุยกับนักเรียนได้นะคะสี่ทับสามค่ะ
สวัสดีครับครูนะครับครูกอบเกียรติโคมาลัมนะครับ ชื่อเล่นคุณครูก๊อฟเนาะ มี ที่ปรึกษานะครับอีกหนึ่งท่านนะครับท่านลานะครับก็คือคุณครูสุภาพรศรีคำนะครับหรือครูอ้อมนะครับเดี๋ยวเปิดเทอมเราก็ได้เจอกันนะครับสวัสดีครับผม
สองท่านนะคะสี่ทับสามค่ะสี่ทับสี่ค่ะ
ครับสวัสดีครับนักเรียนครับครูบรรลุช่อชูนะครับสอน ในระดับม สี่ ทุกห้องและมปลายนะครับก็จะได้เจอกันนะครับสอน ไอ ซี ที คอมพิวเตอร์ครับสวัสดีครับ
คุณครูอิสราพรสารพันธ์นะคะ สอนคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะคะ เด็กๆจะสามารถหาคุณครูได้ที่ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ตึกนี้นะคะ ตึกสีเหลืองกับอีกห้องหนึ่งก็คือตึกสีชมพูนะคะ ค่ะ
สี่ทับห้าค่ะ
สวัสดีลูกๆทอเหลืองนะครับในระดับชั้นม สี่ ทุกคนนะครับ คุณครูชื่ออะไรพอจำได้ไหมนี่ปิดแมสปิดอะไร อ่ะอยากรู้ว่าครูชื่ออะไร เด็กใหม่ไม่รู้เนาะเด็กเก่า พอรู้บ้าง อ่ะคุณครูบุญเยี่ยมโพงานนะครับ อยู่กิจการนักเรียนนะครับเทอมนี้ Up to School นะครับต้องลงนะครับ แจ้งพวกเราตอนนี้เลยนะครับ ครูจะเช็คใครไม่ลง ห้องกิจการนักเรียนนะครับอ่ะคุณครูท่านต่อไปครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณครูชื่อสุภาวีบุญภูมินะคะ เทอมนี้ก็เป็นที่ปรึกษาของม ห้าทับสี่นะคะเออสี่ทับห้าเอาลืมไปนะคะก็สอนม ห้าเอาขอโทษนะคะก็ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะก็ ไม่มีอะไรมากก็ขอให้นักเรียนทุกคนเรียนหนังสืออย่างมีความสุขก็แล้วกันค่ะ
ต่อไปเป็นสี่ทับหกค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครูชื่อนะครับครูชายสมชายทัพเนตรนะครับ เป็นที่ปรึกษาสี่ทับหกนะครับคนเดียว มีอะไรก็นัดทักทายได้นะครับ
สี่ทับหกมีท่านเดียวนะคะ เดี๋ยวรอเผื่อคุณครูท่านอื่นย้ายมาก็จะมีคู่นะคะ ต่อไปสี่ทับเจ็ดค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีวัยรุ่นมสามแล้วเรียนแล้วแหละผมชื่อสมภพงามมาศนะครับ สอนภาษาอังกฤษนะครับ ก็ตรงเลยเนี่ย ทับเจ็ด ชอบภาษาอังกฤษใช่ไหม อ่า โอ้ อ่าอ๋อเป็นหัวหน้าระดับด้วยนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ก็หวังว่าจะเรียนแล้วมีความสุข อ่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะคุณครูเป็นคุณครูที่ปรึกษาม สี่ทับเจ็ดนะคะชื่อคุณครูจรัสศรีจินรักษ์นะคะ
ค่ะ แล้วก็ห้องสุดท้ายค่ะสี่ทับแปดค่ะ
ห้องนี้จะยุบไหมคะคุณครูแจ๋วไม่ยุบนะลูกอ่าสวัสดีค่ะ อ่าคุณครู ก็เด็กเก่าน่าจะรู้แล้วแหละแนะนำให้ลูกๆคนใหม่ คุณครูชื่อกัญญาพัฒน์เวียงใต้ก็อยู่ กับ ลูกๆม สี่ทับแปด ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะลูกเพราะห้องนี้เยอะที่สุด <laughs> ภาษาจีนเราจะไปด้วยกันไม่เป็นไรคุณคุณครูก็จะดูแลเต็มที่เหมือนเดิมถึงจะมีน้อยแต่เราก็ต้องไปด้วยกัน ห้องไหนมีเยอะเราก็ต้องไปด้วยกันช่วยกันทั้งหมดนะคะยินดีต้อนรับลูกๆปีใหม่ม สี่ ก็ขอให้ตั้งใจเป็นคนใหม่ เป็นคนดีของภัทรบพิตรนะคะขอบคุณค่ะ
สี่ทับแปดมีท่านเดียวเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวรอคู่ <laughs> ค่ะ ขอบพระคุณคุณครูที่ปรึกษาทุกท่านค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณครูที่ปรึกษาระดับชั้นม สี่ ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้คุณครูที่ปรึกษาจะได้ไปพบกับ
มันแบบว่ากระตุ้นกระตุ้นในการที่จะทำกิจกรรมเพราะฉะนั้นกิจกรรมต้องเคลื่อนไหว กายที่แข็งแรงต้องเคลื่อนไหวใจที่แข็งแรงมันต้องนิ่งๆพร้อมแล้วเตรียมแน่นๆเลือกที่สตาฟคนนี้ใช่หรือไม่ เออใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ คุณเลือกที่จะเรียนโรงเรียนภัทรบพิตรม สี่ ใช่ไหม คุณเลือกโรงเรียนภัทรบพิตรดูแลชีวิตคุณใช่ไหม คุณเลือกภัทรบพิตรฝึกวินัยคุณใช่ไหม คุณเลือกคุณครูโรงเรียนภัทรบพิตรใช่ไหม พร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม หาหมู่ฝึกนะ จับกลุ่มที่รู้ช้า ห้ามหยุดห้ามหยุด พร้อมแล้วพร้อมแขนพร้อมแขนโอเค ถอยหลังหนึ่งก้าวครึ่งก้าวแรกเลย ทีนี้ ให้เราคล้องแขนแล้วก็ก้มลงบูมอย่างนี้นะลูกนะให้เราว่ามสี่บูมคุณคุณให้คุณว่า ฉันทำได้คุณทำได้เราทำได้ เตรียมมสี่เตรียมไปพักเบรกเรียกพลังคำพูดตัวอักษรเสียงเพลงรูปภาพบรรยากาศจริยธรรมมีผลต่อชีวิตพร้อมแล้วมสี่บูมฉันทำได้คุณทำได้เราทำได้มสี่ โรงเรียนแห่งความสุข บูม แล้วก็โค้งโค้งตัวครึ่งตัวโอ้ เอาไปโอ้ แล้วก็เหวี่ยงตัวลงไป yes I can โอ้ไปโอ้ไปโอ้ yes I can โอ้อีกรอบโอ้ yes I can เอามือขวาและมือซ้ายรวมพลตรงกลางขวาซ้ายรวมพล คล่องแคล่วเหมือนวัยรุ่นนะลูกเอ้ย แล้วก็โน้มตัวไปครึ่งตัว โน้มตัวไปครึ่งตัววัยรุ่น โน้มตัวไปครึ่งตัว โอเคพร้อมแล้วพูดคำว่ามสี่โรงเรียนแห่งความสุขมสี่โรงเรียนแห่งความสุข ภัทรบพิตร โยกมือลูกทำได้ทำได้ทำได้ มือ โอเคแท็กมือให้ครบทุกคนแท็กมืออีกแท็กมืออีก แท็กมือลูก ไม่ทำการทำการอะไรเราวันนี้แท็กมือ แท็กมืออย่างเดียวนี้เรา โอเค พร้อมแล้ว หันหน้าไปหน้าเวที ให้พวกเรายกสองมือขึ้นมา พร้อมแล้วพิธีกรเปิดเสียงให้สุดเต็ม ยกมือให้สูงลูกยกมือให้สูง ไปกินเบรกนะ เดี๋ยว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  รอแป๊บนึงแป๊บนึง พอแล้วแป๊บนึง แป๊บนึง พอแล้วพอแล้วแป๊บนึงแต่เมื่อกี้แม่เพชรอาจจะเปลี่ยนใจเพราะแม่เพชรชอบพวกหนูทำนี้ น่ารักไม่ไหวปรบมือเองค่ะ พร้อมแล้วปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง จับจับพระที่นั่งลงช้าค่ะโอเค พร้อมแล้วหันหน้า มาหน้าเวทีค่ะ ถ้าป้าเพชรพูดว่าให้เราพูดแว่ต ว่า แว่ ว่า แว่ โจทย์มีอยู่แว่ โจทย์มีอยู่ว่า ถูกแล้ว โอ้ย ล้านจงรู้ที่น่ารักขา อีกครั้งหนึ่งใครมั่นใจเลือกพี่สตาฟคนนี้เรียบร้อยยกมือค่ะไม่เปลี่ยนใจ จดทะเบียนสมรสไม่เปลี่ยนใจ ถ้าคุณยกมือไม่ตรงไม่สูงแสดงว่าคุณยังมีใจให้คนอื่น คุณยังแอบมองกลุ่มอื่นว่าไปอยู่กับเขาดีไหมนะ สูง เลือกแล้วเลือกเลยสูงลูกอ่า เพียงเลยอ่ากลับหลังหันจ้าที่รัก จับไหล่ เอาพาโยกสิพาแม่โยกหน่อย เอาเอาโยกไง เหมือนได้ยินเสียงหูแว่ว่าแต๊กอะไรแต๊ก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  อ่ะกลับหลังหันอีกรอบ อ่ะนวดนวดหน่อยนวดหน่อย นวดหน่อยอ่ะสับไหล่สับไหล่ เออนวดแรงๆหน่อยเออ แรงๆทางแรงๆเออ โอเค พร้อมแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอเคปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง โอกาสสง่าถูกตาต้องใจยืนให้มีวินัยลูกปลายเท้าตรงกันเป๊ะ ท่านประธานเคลื่อนไปลูกบริหารสถานที่ ให้องค์อาสง่า โอเค ขอบคุณค่ะท่านประธานโอเคปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง ใครไม่หันหน้ามาหน้าเวทีแสดงว่าอาจมีการเปลี่ยนใจพี่เราได้โอเคพร้อมแล้วคนแรกคือใครคะท่านประธานเชิญค่ะ โอเค ท่านประธานคะ ไปพักเบรกแล้วเราจะมาทำกิจกรรม เราจะมาแนะนำตัวเองชื่อสกุล มาจากโรงเรียนเป้าหมายในชีวิตพร้อมแล้วเริ่มต้นที่ท่านประธานก่อนที่เราซ้อมกันเมื่อวานนะคะพร้อมแล้ว
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกษรเต็งเมืองปัก มาจากโรงเรียนภัทรบพิตรเป้าหมายในชีวิตอยากเป็นสัตวแพทย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณหนูข้าวท่านประธานเป้าหมายอยากเป็นอะไรลูกอาชีพ ใช่โรงเรียนภัทรบพิตรของเราเข้ามาโรงเรียนเราจะรู้เลยว่าอ๋อคนนี้อยากเป็นอาชีพนี้คนนี้อยากเป็นอาชีพนี้คือ เยาวชนหรือว่าเด็กนักเรียนโรงเรียนภัทรบพิตรตัวจริงพี่ข้าวอยากเป็นอาชีพอะไรลูก อันนี้คือ จบหลักสูตรประถมนิเทศโรงเรียนแห่งความสุขพร้อมแล้ว คนต่อไปค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธราทิพย์ดาศรีมาจากโรงเรียนภัทรบพิตร เป้าหมายในชีวิตอยากเป็นนักพฤกษศาสตร์ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกิติยาเกียรำมาจากโรงเรียนภัทรบพิตร เป้าหมายในชีวิตอยากประกอบอาชีพพยาบาลค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริวิมลแก้วอรสารมาจากโรงเรียนภัทรบพิตรค่ะ เป้าหมายนะคะ อยากประกอบอาชีพจิตวิทยาค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายอรรถพลวงศ์สิงห์เป้าหมายในชีวิตอยากประกอบ
ของแท้
ครับอยากประกอบอาชีพ artist ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเมื่อกี้ซูเปอร์ซื้อซูเปอร์ซื้ออะไร อาชีพอะไรชัดๆซิชัดๆอะไรนะ
อยากเป็น artist ครับ artist ศิลปินครับ
อ๋อ artist เออไม่รู้เว้ยยินซูเปอร์ซื้อซูเปอร์ซื้อ ตัวทีติดศูนย์ภาษาอังกฤษ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิติมาเกตกุล มาจากโรงเรียนภัทรบพิตร เป้าหมายในชีวิต อยากประกอบอาชีพนักสืบค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอนิชานันทิสา มาจากโรงเรียนภัทรบพิตร เป้าหมายในชีวิต อยากประกอบวิชาชีพครูค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพิศลาสร้อยนรงค์มาจากโรงเรียนภัทรบพิตรเป้าหมายในชีวิตอยากเป็นพยาบาลค่ะ
เฮ้ย ต้องอย่างนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอนุมาศรีพรหม
หยุดขอจับมือก่อน
เป็นนักเรียนจากโรงเรียนภัทรบพิตรค่ะ เป้าหมายในชีวิตอยากเป็นล่ามค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ น้องเห็นน้องจะได้บอกอุ้ยคุณครูจะได้มีกำลังใจหน่อย เดี๋ยวมาซื้อมาซื้อมาซื้อเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนดาสมัญญา เป็นนักเรียนโรงเรียนภัทรบพิตรในอนาคตอยากประกอบอาชีพเป็นนักเขียนนิยายขอบคุณค่ะ
เออ นี่หน่อยเว้ย ครูจะมีกำลังใจสอนหน่อย มาซื้อมาซื้อเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสิริภาประเสริฐศรี อนาคตอยากประกอบอาชีพอัยการค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยอดเยี่ยมเป็นอัยการ ต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวเพญนภาทองขำ
เออ
มาจากโรงเรียนภัทรบพิตร อยากประกอบอาชีพครูค่ะ
คุณครู
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริยาพรยอดโพ เป้าหมายในชีวิตอยากประกอบอาชีพเป็นนักพยากรณ์อากาศค่ะ ขอบคุณค่ะ
พยากรณ์ให้หน่อย จะร้อนไปอีกเมื่อไหร่
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรวิสาโอดรำ
เออเก่งมากโม
มาจากโรงเรียนภัทรบพิตร เป้ ป้าหมายในชีวิตอยากเป็นครูค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณครูเยี่ยมมากค่ะคุณครูขอบคุณมากค่ะคุณครูต่อไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิลปศรสวงลำ มาจากโรงเรียนภัทรบพิตร อยากประกอบอาชีพครูค่ะ
อ่าโอเคปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง นี่คือคุณสมบัติเด็กนักเรียนโรงเรียนภัทรบพิตรแห่งความ ต้องมีเป้าหมายต้องมีรู้ว่าจะไปไหนแต่จะไปไหนไม่ได้ถ้าท้องไม่อิ่มใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ รุ่นพี่จ๋าเราดูแลน้องเป็นอย่างดีรู้แล้วว่าใครจะผ่านใช่หรือไม่ เอาเอารายชื่อถอดรายชื่อค่ะถอดรายชื่อเออ ต้องให้เฉพาะคนมีรายชื่อนะห้ามเนียนเอาคนที่อยู่บ้านแล้วมาเขียนรายชื่อมั่นใจนะห้ามใครที่ไม่ผ่านคุณพ่อผอแจ้งสถานะปักธงเรียบร้อยไปร่วมกิจกรรมอื่นให้จบแต่พวกเรามาวันนี้ไปด้วยกันสู้ไหม อ่าพวกเรามสี่สู้ไม่สู้มสี่ยกมือขึ้นมาลูกสู้ไม่สู้ โอเคอ่ะพร้อมแล้วปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง พร้อมแล้ว ขอบคุณรุ่นพี่ที่เสียสละและจิตอาสาหลังจากที่เราทานข้าวเสร็จแล้วไม่ใช่พักเบรกเสร็จแล้วเราจะมาฝึกการไหว้ลูกๆเขาไหว้ ไหว้ให้มันเรียกว่าอะไรไหว้ให้เป็นเกียรติเป็นชัย ของโรงเรียนภัทรบพิตรลูกในการไหว้พนมมือให้สวยๆตึงๆโอเคห้ามไหว้เอามาเยอะเอามาแยะนะคะทีนี้ไหว้ครูไหว้คุณพ่อคุณแม่นิ้วหัวข้อมือจะอยู่ ปลายจมูกใช่ไหมลูกอ่ะทีนี้ด้านข้างนะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเราไหว้ โรงเรียนแห่งความสุข ว่าอย่างนี้มีแต่ไปประกวดใช่ไม่ใช่ ทำไมไม่ทำตัวเองให้ประกวดทุกคนในโรงเรียนล่ะทำไมก็แค่ทั้งโรงเรียนมีแค่คนเดียวเหรอที่ไหว้สวยไม่เอา